พี่น้องเอ้ย หาเลาะตลาดคือเก่าแล้วครับผมหาอยู่หากินคือเก่าครับ มาเบิ่งบรรยากาศฮ่องกงครับผม วันนี้วันพุธโอ้คือฟ้าครึ้มฝน ฝนตกแทบเสมอเลยครับที่นี่ นี่ครับ บรรยากาศ ไปเบิ่งหาอย่างเนาะไปกินเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้คนรอตลาดบ่หลายปานใดตัวมื้อนี้ครับมื้อนี้ นี่ครับร้านสิมาซื้อ หมูนี่ครับ ซื้อตับหมูครับผมไปเฮ็ดลาบหมูครับพี่น้อง กี่ยนยาบ ยาบยาบมั้ย ไอ้ยา นี่ครับตับหมูครับผม
唔係你個豬手喺度就嚟就嚟啊！
โอ้ ยี่สิบบาทครับผมพี่น้อง ตับหมูยี่สิบบาทได้เรียบร้อยครับผมไปแล้วครับ โอ้ว่าละพี่น้องเลยว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกกี่เลยพี่น้องเด้อคนนะ ตกอย่าง แห้งเลยครับ ตกอย่างแรงเลยฝน